Word up.
สวัสดีครับ ผมอาจารย์อดัม Bradshaw นะครับ วันนี้เสนอคำว่า copy นั่นเองครับ ซึ่งพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า copy copy เป็นกริยาก็ได้นะครับ หรือจะเป็นคำนามก็ได้นะครับ เช่นถ้าจะใช้เป็นกริยานะครับ ในความหมายว่าลอกเลียนแบบก็พูดได้ว่าอย่ามาลอกเลียนแบบฉันแบบนั้นนะฮะ Don't copy me like that. Don't copy me like that. Hey, don't copy me like that อย่างนี้นะครับก็คืออย่ามาลอกฉันอย่างนี้นะครับ หรือจะใช้เป็นคำนามก็ได้นะครับ เช่น คุณช่วยไปทำ copy ให้ฉันหน่อยได้ไหมครับ ก็คือ Could you please make a copy of this for me? Could you please make a copy of this for me? อีกครั้ง Could you please make a copy of this for me? ช่วยทำ copy ของอันนี้ให้ฉันหน่อยได้ไหมครับ Copy ลองดูนะครับ Copy ลองดูอีกครั้ง Copy ชัดเวอร์
What are you up to?
What are you up to?
What are you up to? Up
What are you up to?
ทำไมต้องใช้คำว่าขึ้นนะฮะขึ้นไปไหนฮะ
คุณจะขึ้นไปไหน
ขึ้นอะไร
ขึ้นลิฟต์ครับ
ขึ้นลิฟต์นะฮะเอาไม่ใช่
ไปชั้น 4 ไปดูหนัง
What are you up to ก็แปลว่า what are you doing, right?
ใช่ครับ คือ
What are you doing?
ประมาณว่าตอนนี้ทำอะไรนะครับ แล้วก็พูดให้ถูก พูดให้ตามธรรมชาติ What are เชื่อมมาเป็น what are
What are you up to? What are you up to?
What are you up
What are you up to? What are you